เล่าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับที่บ้านเรานี่แหละแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวนะคะที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นนักสะสมค่ะเขาได้รวบรวมนะคะพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะมานานกว่า
ครับผม ฮะ
สี่สิบ ปี มีมากกว่า เจ็ดร้อย รูปค่ะ
ครับ
ไปดูกันดีกว่านะคะ บ้านนี้เป็นของนางสมควรคงสัตว์อายุ หกสิบเจ็ด ปีค่ะ เป็นชาวตำบลรังกาอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา แม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวคนนี้ค่ะพอไปตรวจดูภายในบ้านแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ พบพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงงาน สร้างความผาสุกให้กับประสบนิกรทุกหมู่เหล่า ที่ได้เก็บรวบรวมเก็บสะสมไว้นะคะ มากกว่า เจ็ดร้อย รูป นางสมควรเล่าด้วยความประทับใจค่ะ ที่ได้เก็บภาพอันเป็นมงคลไว้กว่า เจ็ดร้อย รูปว่าได้เก็บสะสมมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า แล้วนะคะ นานกว่า สี่สิบสอง ปี ตนเองนั้นซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ที่ทรงห่วงใยและทรงงานเพื่อประสบกนิกรทั่วทุกภาคของประเทศ แล้วก็เป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวนั่นเอง
โอ้โหน่าปลาบปลื้มมากๆนะฮะ
ใช่ เป็นภาพที่มีทุกบ้านจริงๆนะคะ
อืมครับผมไปที่